ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม เฮ้ย เดี๋ยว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 ทำไมเจอ pumpkin เลยวะ ทำไมเจอเลยวะ โอ้เยอะด้วย โอ้โชคดีมากเลยนะฮะ ก็อยู่กับ Minecraft หนึ่งจุดหกจุดสอง นะคะ ไม่ได้มาตะลุยเซิร์ฟอะไรทั้งนั้นนะฮะ <coughs> มาอ่า มาเล่น เอ่อ มาเล่น โหมดเอาชีวิตแบบ <laughs> โหมดเอาชีวิตรอดนะคะ ซึ่งจะทำเป็นซีซีรีส์ก็คือ อ่า จะทำเป็นซีรีส์ก็คือ อ่า เอาชีวิตรอดใน ยี่สิบ วันนะฮะ ซึ่ง ยี่สิบ วันของไอก็คือ ยี่สิบ part นั่นเองนะฮะ โอเคนะ โอเค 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 ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ เล่นเลยนะฮะ ตอนนี้ไอก็กลับมาเล่นแล้วนะคะ ตอนนี้ ที่ อ่า หลังจากที่ไอบอกว่าไอไป อ่า จะเอาคอมไปล้างนะฮะ ซึ่งก็นานมาก <laughs> กว่าจะได้เอาไปล้างก็ อ่า เกือบปีใหม่นะฮะ หรือปีใหม่เลยวะ ไม่แน่ใจ ประมาณ ประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วก็เป็นหวัดอยู่ด้วยขออภัยนะฮะ ไม่เชิงเป็นหวัดหรอกมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็แต่ว่าปรากฏว่า เออ ปรากฏว่า อืม คอมไอไม่ได้มีปัญหาธรรมดานะคะ คือแบบว่า ฮาร์ดดิสก์เสีย <laughs> ก็ไม่เข้าใจว่าเราก็ไปทำมีท่าไหนฮาร์ดดิสก์มันถึงเสีย <laughs> เราต้องซื้อฮาร์ดดิสก์ใหม่นะฮะ แม่ไม่ให้ซื้อนะฮะ บอกว่าให้รอคอมใหม่ ก็เลยไปอ้อนพ่อนะฮะ ก็เลยได้คอมใหม่มา แต่พ่อไม่ได้ซื้อนะคะ เอาคอมพ่อมาให้ <laughs> แล้วตอนนี้ไอก็ใช้คอมอันใหม่อยู่นะฮะ ก็รู้สึกเลื่อน เลื่อน <laughs> เลื่อนขึ้นนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มันแรงกว่าตัวเก่าอยู่ ที่จริงเรียกคอมไม่ได้แหละ เรียกว่าโน้ตบุ๊กนี่แหละ แต่ว่าจะเรียกคอมนะฮะ อันเก่าไอแรมสี่ เอ๊ะ แรมสองกิก อันนี้แรมสี่กิกนะคะ ก็รู้สึกค่อนข้างที่จะรู้สึกดีมาก <laughs> ตอนนี้ก็เปิดเทอม ไม่ใช่เปิดเทอม เปิดเรียนแล้วนะคะ เปิดเรียนมาได้ก็มีงานมีการบ้านเลยทีเดียวนะคะ ตอนระหว่างที่เปิดเรียนไอก็รู้สึกแบบเหมือนชีวิตแบบโคตรขาดสีสันอะ เพราะว่าขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะฮะ เพราะว่าแบบไม่ได้เล่นคอมเลย เพราะว่าคอมมัน เอ่อ คอมมันไอเนี่ยค่ะ เออ เขาเรียกว่าไงอะ คอมมัน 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 เออ ใช่ก็เอาไปล้างใช่ไหมล่ะ แล้วก็ ไอ้นี่ โอ้ งง เรียงลำดับตัวเองไม่ถูกเว้ย ก็คือแบบว่า <laughs> โอ๊ย งงเว้ย งงกับตัวเอง เอาไปนว่าช่างมันเถอะค่ะ แบบรู้แค่ว่าไอ ไอหงอยแดกมากเลยค่ะ ตอนที่ ไม่ได้เล่นคอมนะฮะ พอได้เล่นคอมแล้วรู้สึกพันมากนะคะ เพิ่งได้คอมเมื่อวาน ไอก็เลยแบบนะ ยังไม่ได้ย้ายไฟล์ย้ายโฟลเดอร์เลยนะคะ มาเล่นก่อนเลย อยากเล่นมาก รู้สึกเซียนในการเล่นเกมมากนะคะ หลังจากเล่นแต่โทรศัพท์มาตลอดนะคะ โทรศัพท์แม่งเหมือนเป็นสิ่งเดียวในชีวิตที่กูมีอะไรประมาณนี้นะฮะ เฮ้ย แต่ตอนนี้แย่แล้วนะคะ ไอติมแย่แล้ว เฮ้ย โอเค สร้างบ้านก่อนนะฮะ ไหนไปทางไหนวะ อ่า เที่ยงพอดีก็ เดี๋ยวสร้างบ้านตรงนี้ละกันนะคะ ตรง ตรงนี้แหละ เอาตรงนี้แหละ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่มาเกิดตรงแบบ ที่มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่เป็นโซนหิมะพอดีนะฮะ โห ไม่เคยรู้สึก feel นี้เลยอะ รู้สึกแบบเหมือนของมันชัดอะไรเงี้ย ไม่ ไม่น่าใช่ เอ้ย เดี๋ยวเบอร์ เบอร์ เบอร์ โอ้ย เบอร์มากเลยอะ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะทำที่ตัดไม้ก่อนนะฮะ แล้วก็ที่ขุดดิน เดี๋ยวขุดหินค่อยนะฮะ ตอนนี้ไม้กับดินสำคัญนะฮะ ก็ไม่ได้สำคัญมากหรอกกำ ไม่ใช่ แต่ไอเชื่อว่าตอนนี้เราไม่อดตายแล้วนะคะ นี่คืออย่างหนึ่งนะฮะ <laughs> เพราะว่าวัวค่อนข้างที่จะที่น่าอยู่นะฮะ น่าจะไม่อดตาย แต่ก็ต้องเหลือไว้ผสมพันธุ์นะฮะ โอเค เอ๊ะ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวหาที่ที่มีน้ำดีกว่าค่ะ ต้องปลูกคงปลูกข้าวอะไรด้วยนี้นะฮะ หาที่ดีกว่านี้ดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวขอตัดต้นไม้ก่อนนะฮะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดจำเป็นจริงๆก็ขุดดินใต้ดินอยู่นะคะ เหมือน part แรก แต่จะไม่เหมือน part แรกตรงที่ว่าไอ้ก็ชินกับเอ้ย โอ๊ยตกใจ อะไรเนี่ย มาได้ไง วูวัวเทวดาแน่เลย ตกมาจากบนสวรรค์แล้ว <laughs> ตกใจ เฮ้ย ตกใจจริงๆ กำลังจะคุยเลยแบบว่าเออเนี่ย แบบตอนที่แบบไอเล่นครั้งแรกใช่ไหมล่ะ ค่อนข้างที่จะแบบหวาดระแวงในการลงดันนิดนึง ไม่นิดด้วย ไม่รู้จะกลัวทำไมเหมือนกัน อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ กำลังจะคุยว่าเนี่ย เริ่มชินแล้วไม่อะไรแล้วนะฮะ แต่พอพอวัวพอวัว พอวัวลงมานี่แบบ สุดยอด ถ้าตรงนั้นก็ไม่น่าจะใช่ไอ้นี่แล้วอะค่ะ อ๋อไม่ใช่แล้วอะโอ้ตรงนู้นเป็นทะเลทรายค่ะ ไหนดูสิทะเลทราย แต่วัวเยอะจริงๆนะคะเนี่ย ทะเลทรายจริงๆด้วยค่ะ โห ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ตรงนี้เป็นทะเลทราย ตรงนี้เป็นหิมะ แล้วตรงนู้นก็เป็น อ่า โอ้ยคัดจมูก เป็น พื้นที่เรียบปะ ไม่น่าใช่นะ เดี๋ยวไอไปดูก่อนนะฮะ อ่า ไม่ใช่พื้นที่ราบนะคะ เป็น น่าจะเป็นป่าสนปกตินี่แหละ โอ้ แต่เจอแม่น้ำตรงเนี้ย แล้วตรงนู้นก็เป็นป่าดิบ โอ้โห อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ไม่เอาอ่ะ จะอยู่หิมะ ยังไงก็จะอยู่หิมะ ขอฆ่าวัวสักตัวก่อนเถอะ แค่สักตัวพอ แต่เยอะจริงๆนะเนี่ยวัว เดี๋ยวไอสร้างตรงนี้แล้วกันนะฮะ เอามา เอาเนื้อมา เอาเนื้อมา เออ นั่นแหละ ดีมาก ดีมากลูก ได้มาอันเดียวเหรอ อีกสักอัน เออ เอา โอเค แค่นี้พอ แล้วก็ โอเค เริ่มสร้างบ้านเลยก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านเล็กๆไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปขยาย ที่จริงไม่จำเป็นขยายก็ได้นี่ ทุกคนก็ถ้า อ่า ดูคลิปไอก็จะรู้กันดีนะคะว่าไอเป็นคนสร้างบ้านแบบไหนนะฮะ <laughs> ไอเป็นคนที่ อ่า เอ่อ ค่อนข้างสัน ค่อนข้างสันโดษนะฮะ ก็เลยแบบว่า ต้องสร้างบ้านเล็กๆ <laughs> สร้างบ้านที่น้ำหวานเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ แต่มันสวยนะเว้ย อืม คือตอนนี้ไอมีความคิดในหัวว่า อยาก เออ อยาก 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 เออ เอ๊บ อุ๊บ ตาย ที่ไอทำทางนี้จะเป็นทางขึ้นนะฮะ เพราะว่าตรงนี้มีต้นไม้ อ้อ ไออยากไอ้นี่ค่ะ อยากทำบ้านหิมะ อยากทำจริงๆอะเนี่ย เดี๋ยวไว้ทรัพยากรดีๆนะคะ หรือว่าแบบ เออ นั่นแหละ <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยทำ โอเค ตอนนี้เราต้องการเตานะคะ มาไอ้นี่แล้วนะคะ เราต้องการเผานู่นเผานี่ ถ้ามันพูดงงๆหน่อยก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆไอ้ก็ยังไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน <sighs> โอเค เจอแล้ว เอาแค่พอใช้ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ง่วงวะ อันนี้ไอ้เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเลยนะฮะ ตอนแรกกะว่ากลับมาจากโรงเรียนก็กะว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กะว่าจะทำกันบ้านนะคะ จะทำนู่นทำนี่ แต่ว่าอยากเล่นเกมนะคะ อย่างที่บอกไอเบอร์ก็ขออภัย คือตอนนี้อีนี่มันไปแล้วนะฮะ อ๋อ <laughs> ไปแล้วจริงๆอะเนี่ย สัก สักห้าละกันน่าจะพอเนอะ เดี๋ยวเอามาทำท็อตก่อนนะคะ โอเค ชึบ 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 โอเค ได้มาสี่อัน ปักสว่างสวัยนะฮะ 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 ไปเลยสี่มุม นี่ โอเค สามดิ เออ เป็นสามเหลี่ยมเลย โอเค ลง เออ น่าจะได้อีกได้มั้งเนี่ย น่าจะนะ เดี๋ยวไอขอเอาอะไรมาวาง ให้คอมมันเงยๆหน่อยนะฮะ รู้สึกคอมมันร้อนน่ากลัวมาก จริงๆนะฮะ อีกอันหนึ่งพอไหม โอเค เอากระเป๋าดินสอตัวเองวางนะฮะ มีเสียงไมค์เข้าลม มีเสียงลมเข้าไมค์ ก็ขออภัย เออ พอได้ว่ะ โอเค เรียบร้อย หูแต่คอมร้อนน่ากลัวมากเลยอะ <laughs> โอเค แล้วก็เอาเผาเลยฮะ อย่างไอติมลิตเติ้ลบิทนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือท็อตนะฮะ <laughs> ไม่ใช่อะไรเลย อันนี้แบ่งไว้ทำไอ้นี่ละกัน ฟึบฟึบโอเค เชสมาแล้วฮะ ปักไว้ตรงนี้เลย โอเค เก็บของที่ไม่น่าจะใช้ไปก่อนนะฮะ โอเค ได้แล้ว กินเลย โอเค แล้วก็ลงไปปัก เอ้ย ไม่ใช่ปัก ลงไปขุดหิน เผื่อเจอแร่ดีๆนะฮะ อย่างมากก็ถ่าน แร่ดีๆ อย่างน้อยก็หินนะฮะ เนี่ย อย่างน้อยก็หินนะฮะ อย่างมากก็ถ่าน อย่างดีก็เหล็ก เฮ้ย แสบท้อง ตายแล้วกู อ๋อใช่นะคะ ไอได้โพสต์ลงเฟซไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยว่า ปีใหม่นี้นะคะ ไอจะไม่พูดคำหยาบนะคะ ไม่ใช่ไม่พูดคำหยาบดิ <laughs> รู้สึกเมื่อกี้ก็จะไปหลายคำแล้ว จะพูดคำหยาบให้น้อยลงนะฮะ ถ้าไม่พูดเลยมันก็จะบอกว่าไม่ใช่ไอติมลิตเติ้ลบิทมันก็ไม่ใช่อ่ะ ใครทักเฟซอ่ะ โทรศัพท์อยู่ไหนเอ่ย คิดซะว่าตอบเฟซเป็นการเอ่อรอไอ้นี่ไปด้วยนะฮะ รอเช้า โอเคก็คือคือไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ คือแบบมันเริ่มแบบแบบคือคือคือไอคือน้องคือไอมีน้องอยู่คนนึงใช่ไหมคะ เป็นน้องผู้ชายนะ เอาน้องผู้ชายไอเนี่ย คือแบบไอก็รู้สึกผิดมากเลยนะคะ ที่ไปเปิดแคสเกมให้น้องดูแล้วน้องก็ดันสนใจนะคะ ก็เลยแบบว่าติดเป็นพิเศษโดยเฉพาะพี่เอกนะคะ ก็รู้สึกดีมาก <laughs> อยากให้พี่เอกได้รับรู้ไว้ว่าน้องไอรักพี่เอกนะฮะ แบบต้องดูทุกวันนะฮะ คือน้องไอแบบว่ามีแท็บเล็ตเป็นของตัวเองแล้วนะคะ คือคืออันเก่านี่แหละ แต่แบบว่าก็คือแบบแบบยกให้ไปไปแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอ้ยเดี๋ยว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 อะไรสีเขียวๆโอ้โห มีธนูไหม มีธนูไหม อันยอง อันยอง โอเค อ่ะ ต่อ <laughs> ก็คือไอมีน้องใช่ไหมคะ แล้วน้องไอเนี่ยเขาก็ดู cast เกมอะไรงี้ แล้วคือ cast เกมมันก็ตามภาษาใช่ไหมคะ ก็แบบมีหยาบบ้างดีบ้างอะไรงี้ แล้วน้องไอก็เป็นวัยที่กำลังซึมซับ อ่า ต่อสิ่งพวกนี้นะคะ ก็เลยแบบว่าซึมมาหมดเลยนะคะ <laughs> แล้วแบบมันก็เลยเหมือนแบบเป็นแบบเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขอโทษนะฮะ ร้าย ก็เหมือนมันซึมซับมานะคะ ก็ ก็คงไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะ <laughs> แม่ไอก็เลยค่อนข้างที่จะแบบเวลาเจอ channel ที่ค่อนข้างที่จะแบบไม่ ไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แม่ก็จะ อุ้ยเชี่ย <laughs> อุ้ย แม่ก็จะทำการบล็อกนะคะ ไม่ให้น้อง อ่า ได้ไปเข้า เข้า เข้า เข้าไปก้าวก่าย <laughs> นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ คำหนึ่ง ไม่ใช่คำหนึ่ง ไอ้ว่าน่าจะหลุดออกมาหลายคำเลยแหละ แต่ว่า คือไอไม่ได้บอกว่าไอจะไม่พูดเลยนะ แต่แค่แบบจะลดลงให้มัน ให้มันน้อยลงนะ แล้วคือด้วยความที่ว่าไออะได้ยินแม่แบบบ่นอารมณ์ประมาณเนี้ยบ่อย ก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบอย่าเลย อย่าให้มาเจอคลิปไอเลย เพราะไอนั้นยังไม่พร้อมที่จะ ที่จะเผชิญเลย ปล่อยให้น้องนั้นดูของพี่เอกต่อไป ครบแล้วนี่ ครบแล้วใช่ไหมงั้นทำดาบโอเค ครบ เรา เราก็แบบ ก็เลยคิดว่า แล้วถ้าสมมติแบบเออ แบบ มีคนมาดูของเราอะไรงี้ แล้วก็แบบเป็นเด็กอะ่ะ ก็คงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะนะคะ ไม่รู้อ่ะ อาจจะไม่มี คือ คือ คือมันไม่ มันไม่น่าจะมีดูอยู่แล้วแหละ แต่แบบ โอ๊ย บอกไม่ถูก <laughs> มึน ก็เอาเป็นว่าก็คือเหมือนแบบด้วยความที่ว่าโดน โดนแม่บ่นอารมณ์ประมาณนี้แบบบ่อยๆ แล้วก็ไอ้ก็ไปแบบ อุ๊ยเหี้ย โอ้ ตาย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  ไม่มีทางเข้าด้วย ไม่ได้ทำทำเข้ามา เดี๋ยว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  โอ้โห หนีมาเจออันนี้ โอ้ เป็นอะไรที่สวยงามนะฮะ ว้าย ลูกหล่น นาน เรียบร้อย เดี๋ยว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  อุ้ยอีเชี่ย เดี๋ยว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  ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมน่ะ ฉันยังไม่พร้อมเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โห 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 เลือด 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 เลือดไม่รอดแล้วค่ะ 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 ไม่น่าจะรอดแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ เบอร์ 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 อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เออ นั่นแหละ เออ อ้าย แมงมุม <sighs> ขอบคุณค่ะ <sighs> ช่างมันนะฮะ ถามว่าไอจำทางได้ไหม ระดับไอติมลิตเติ้ลบิดเนี่ยนะ นั่นไงไฟ ว้าย เดี๋ยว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  โอ้ยแบง โอ้ยขอขอบล็อกอีกสักบล็อกได้ไหมอ่ะ อุ้ยทำไมซอมบี้เยอะจังเลยอ่ะ ทำไมซอมบี้เยอะจังเลยอ่ะ โอ้ตายแล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว ไอติมแย่แล้ว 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 โอ้ย creeper ก็เยอะ ซอมบี้ก็เยอะ อะไรเนี่ย โอ้ยแย่แล้ว ไอติมแย่แล้ว ฮู้ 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 ไอติมแย่แล้ว ไอรอ ไอว่าไอรอเช้าดีกว่าค่ะ มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ระหว่างที่รอเช้าก็อยู่นิ่งๆดีกว่าค่ะ เดี๋ยวหิว เอ๊ะ หรือว่าไปหาโกโก้ดีคะ จะได้มาทำสวนอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ถือว่าเราโชคดีมากเลยนะคะ ที่เจอครบทั้งหลายๆไบโอมเลยทีเดียวนะ สวัสดีไก่ โห เจอไก่ด้วยนะคะ ตอนนี้เจอไก่เจอวัวนะฮะ โอ้ย creeper อะไรวะเนี่ย ทำไม creeper เยอะจังเลยอะ ถามสักคำยัง ถามว่าอยากเจอไหม แบบไม่ได้คิดถึงเลย โอเค เราจะให้มันระเบิดตรงนี้นะฮะ เอ้า ไม่ตายด้วย เออ นั่นแหละ เก็บ <laughs> โอเค คือถ้าแค่ตัวเดียวมันไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่า ถ้าหลายๆตัวก็เกินไป เออ ไอลืมไป โอ้ย มันฝนตกอยู่ โอเค ตอนนี้ทุกอย่างก็หะ ก็ ก็น่าจะสงบได้ได้สักทีนะฮะ ไอเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะชอบ เอ่อ บ้านที่ไม่ค่อยมีหลังคานะคะ เพราะไอแบบสามารถแบบกระโดดไปไหนมาไหนได้นะคะ แต่ว่ามันคงจะไม่ใช่เรื่องดีแล้วล่ะ <laughs> ไม่ดีอย่างมากเลย เดี๋ยว เดี๋ยวตีดินตรงนี้ออกก่อนนะคะ เออ แล้วก็ต้องทำทางเข้าได้แล้วนะคะ อืม ทำประตูไว้ก่อน อ๋อ ต้องขุดต้นไม้นะคะ ต้องขุดต้นไม้ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าพูดเบลอๆอะไรก็ขออภัยมณีเจ็ดแสงอะไรก็ว่าไปนะคะ อย่างมากนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะคะ ถ้าแนะนำอะไรแนะนำได้นะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ